จุดเด่นของ revo นะครับ 4x4 นะครับ อันนี้เป็นรุ่น 2.8 4x4 เกียร์อัตโนมัตินะครับ ที่ผมชื่นชอบนะครับนี่ครับ เนื่องจากรถมันสูงนะครับ จำเป็นจะต้องมีนะครับ นี่คือที่จับ เพราะว่าถ้าเราไม่มีที่จับตรงนี้ส่วนใหญ่ก็ต้องไปจับตรงนี้นะครับ หรือไปดึงพวงมาลัยนะครับ ดึงยาวๆไปผมก็ไม่รู้จะเป็น ปัญหาอะไรหรือเปล่านะครับ บางคนต้องดึงพวงมาลัยขึ้นนะครับ บางรุ่นก็ไม่มีตรงนี้นะครับ อันนี้สำหรับนี้มานะฮะสำหรับ revo มีผมก็จะใช้ท่านี้ขึ้นครับ แล้วก็ดึงตัวเองขึ้น ใช้ตรงนี้ นะครับ เวลาลงก็ตรงนี้ครับ โหนลง นะครับ แล้วก็จุดเด่นอีกนะครับ คือ revo ทั้งข้างหน้ามีทั้ง กล้องมาทางนี้ นี่ครับ จุดนี้ครับ จุดโหน คนที่นั่งหลังนะครับ ก็สามารถที่จะจับโอ้โหด้วยสองมือเลยใหญ่มากนะครับ แล้วก็โหนตัวเองขึ้นไปอื้ออย่างนี้ครับ ถ้าไม่โหนตรงนั้นก็มีตรงนี้อีกเนี่ย นะครับ ตรงนี้ก็มีที่โหนอีกนะครับ สรุปมีมาให้ทั้งหมด6จุดนะครับ ที่โหนซ้ายขวา เวลาลงส่วนใหญ่ก็ประมาณนี้ท่านี้นะครับ เท้าเหยียบบันได แล้วก็จับลง นะครับ ไปดูข้างนู้นกัน ส่วนประตูด้านซ้ายคนขับก็เอ้ยไม่ใช่คนขับคนนั่งก็มีเหมือนกันนะครับ นี่ มีทั้งหมด8ไม่ใช่6โอ้โหพอดีมันเป็นผนังสีดำเพดานดำผมก็ไม่ค่อยได้ใช้ตรงนี้เท่าไหร่นี่ครับมันจะมีจุดจับตรงนี้อีกนะกล้องมาดูดิ นี่นะ ผมก็ชื่นชอบตรงนี้อีกนะครับมันดำนี้ทำให้ไม่ค่อยเปื้อนรอยนิ้วมือเวลาขึ้นนะครับส่วนใหญ่ผมก็จะขึ้นท่านี้ครับถ้าเป็นข้างนี้นะก็ส่วนใหญ่จับตรงนี้ครับนี่ โหนตรงนี้ เวลาลงก็จับตรงนี้ลง นะครับอาจจะรวบตรงนี้ก็ได้นะครับสองอย่างนะครับแต่ส่วนใหญ่อันนี้อันเดียวก็พอ นะครับ แล้วด้านหลังก็มีอีกนะครับนี่ครับ นี่ครับ แล้วก็มีตรงนี้สรุปมีที่จับอย่างนี้นะครับทั้งหมด1 2 3 4 5 6 7 8ไหนแค่นี้ต้องนับ8จุดด้วยกัน นะครับนั่นคือจุดเด่นของ เจ้านี่ครับ Toyota revo 2.8 คิดว่ามีทุกคันแหละนะ